สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับแอดมินขอพาทุกท่านไปวิเคราะห์นะครับ ถ้าเกิดว่ากองทัพจีนคิดจะบุกไต้หวันจริงนะครับ พวกเขานั้นจะบุกจุดใดก่อน และจะใช้อาวุธชนิดไหนนะครับ ในการบุกยึดเกาะไต้หวัน และถ้าเกิดว่าจีนบุกนะครับ กองทัพสหรัฐอเมริกานั้นจะเข้ามาช่วยเหลือไต้หวันหรือไม่ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เราไปติดตามรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับในรอบ สี่สิบ ปีมานี้ ณ ปัจจุบันความตึงเครียดทางการทหารระหว่างจีนและไต้หวันนั้น ถือได้ว่าอยู่ในระดับที่ตึงเครียดเป็นอย่างมาก และก็ได้มีนักวิชาการหลายๆท่าน ต่างออกมาให้ความเห็นว่าจีนนั้นพร้อมที่จะทำการบุกไต้หวันอย่างเต็มรูปแบบ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อีกด้วยครับ โดยสื่อหลายๆสำนักนะครับ ต่างได้รายงานตรงกันว่าถ้าจีนนั้นคิดจะบุกไต้หวันนะครับ คุณผู้ชม อันดับแรกพวกเขาน่าจะมุ่งไปที่พื้นที่พิพาทนะครับ เกาะปราตัส ซึ่งเกาะแห่งนี้นะครับ ก็ได้อยู่ห่างจากเกาะไต้หวันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรนั่นเองครับ โดยความสำคัญของเกาะนี้นะครับ มันมีที่ตั้งของสนามบิน และค่ายทหารนาวิกโยธินของไต้หวันตั้งอยู่นั่นเองครับ โดยแอดมินมองว่านะครับ เกาะแห่งนี้มีความสำคัญกับไต้หวันอยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าทางเกาะใหญ่ไต้หวันนะครับ ถูกโจมตีจริง ถ้าเกาะแห่งนี้ยังอยู่นะครับ มันก็จะเป็นฐานบินสำหรับเครื่องบินรบของไต้หวันนะครับ ที่จะเอาไว้ช่วยพื้นที่ไต้หวันส่วนใหญ่นั่นเองครับ และถ้าหากว่าเกาะนี้ถูกยึดไปโดยจีนก็จะทำให้การป้องกันโดยรวมของไต้หวันนั้นอ่อนแอลงอย่างแน่นอนครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูแนวทางการบุกของจีนกันบ้างนะครับ โดยในระลอกแรกนะครับ คาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องนะครับ เป็นตัวเปิดฉากในการโจมตีเกาะแห่งนี้ โดยจะยิงไปที่สนามบินและฐานทางการทหารที่สำคัญบนเกาะแห่งนี้ครับ และคาดว่าระบบจรวดหลายลำกล้องนั้นจะเป็นแบบ พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ็ม แอล อาร์ เอส นะครับ ซึ่งระบบจรวดหลายลำกล้องชนิดนี้นะครับ พวกมันสามารถบรรทุกลูกจรวดขนาด สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ได้มากถึง แปด ลูก และมีพิสัยทำการยิงที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ หรือสามารถบรรทุกขีปนาวุธนะครับ ทางยุทธวิธีขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ไฟดากอน สี่ แปดสิบ ซึ่งเป็นจรวดที่มีความแม่นยำสูงนะครับได้จำนวนสองลูกและจะมีระยะยิงไกลถึงห้าร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าหากว่าจีนนะครับนำเอาระบบอาวุธเหล่านี้นะครับมาโจมตีเกาะดังกล่าวพวกมันนะครับก็จะมีระยะยิงที่ครอบคลุมนะครับพื้นที่ของเกาะดังกล่าวได้อย่างสบายเลยทีเดียวครับ สำหรับระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกขนาด สี่สิบห้า ตันและใช้เจ้าหน้าที่เพียง สาม นายเท่านั้นนะครับในการปฏิบัติการโดยการนำวิถีของขีปนาวุธรุ่นนี้นะครับจะนำทางโดยระบบดาวเทียมแบบเป่ยตู้นะครับที่พัฒนาเองในประเทศจีนซึ่งระบบดังกล่าวก็สามารถเทียบเท่าได้กับระบบ จี พี เอส ของสหรัฐนั่นเองครับและสำหรับระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง ใหม่นี้นะครับสามารถใช้ทำลายนะครับเป้าหมายเชิงกลยุทธ์สนามบินศูนย์บัญชาการทางการทหารและฐานทหารต่างๆที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับและจีนนั้นก็มี ระบบจรวดหลายลำกล้องชนิดนี้เป็นจำนวนมากอีกด้วยครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดเอามาตั้งยิงเกาะแห่งนี้นะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันนั้นจะไม่สามารถนะครับรับมือกับจรวดชนิดนี้ได้เพราะว่ามันมีจำนวนมากมายมหาศาลนั่นเองครับ ส่วนในระลอกที่สองนะครับหลังจากโจมตีสนามบินและที่ตั้งระบบต่อต้านอากาศยานแล้วนะครับพวกเขาก็จะส่งเครื่องบินรบนะครับแบบ เจ สิบหก เครื่องบินรบแบบ ซู สามสิบ นะครับแฟงเกอร์และเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับทางยุทธศาสตร์แบบ เอส หก เค นั่นเองครับรวมไปจนถึงนะครับเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำแบบ เค คิว สองร้อย และเครื่องบินตรวจการนะครับ เค เจ ห้าร้อย เข้าไปทำการครองน่านฟ้าครับนอกจากนี้พวกเขาก็จะทำการโจมตีทิ้งระเบิดต่อกองกำลังทหารไต้หวันนะครับที่ยังเหลือรอดและเมื่อดำเนินการนะครับโจมตีจนทำให้กำลังของไต้หวันที่เกาะแห่งนี้นะครับอ่อนแอลงเป็นอย่างมากแล้วการบุกระลอกสุดท้ายก็จะเป็นหน้าที่ของกองกำลังยกพลขึ้นบกนาวิกโยธินของจีนนั่นเองครับจะเป็นผู้เข้าทำการยึดเกาะแห่งนี้โดยสมบูรณ์และนี่ก็เป็นแผนการคร่าวๆนะครับที่ทางสื่อจากทางฝั่งจีนนะครับได้เปิดเผยออกมาและถึงแม้ว่าไต้หวันนะครับจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีนะครับแต่ก็เชื่อกันว่าด้วยจำนวนของขีปนาวุธนวิถีของจีนที่มีมากมายมหาศาลก็จะทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันนั้นทำงานจนโอเวอร์โหลดนะครับและไม่สามารถรับมือกับขีปนาวุธของจีนได้ทันนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมไต้หวันนั้นก็ไม่ใช่หมูที่จะให้จีนนั้นเคี้ยวได้ง่ายๆครับพวกเขานั้นนะครับมีเรือพิฆาตขนาดใหญ่นะครับด้วยกันมากถึงสี่ลำนะครับอยู่ในชั้นคีรุงค้านะครับนอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีเรือฟรีเกตนะครับอยู่จำนวนมากถึงยี่สิบสองลำโดยเรือเหล่านี้นะครับล้วนติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ทรงประสิทธิภาพเป็นจำนวนมากอีกด้วยครับ และในด้านกองทัพอากาศของไต้หวันนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกันครับ พวกเขามีเครื่องบินรบแบบ เอฟ ห้า นะครับจำนวน ยี่สิบหก ลำ เครื่องบินมิราจ สองพัน นะครับจำนวน สี่สิบหก ลำ และเครื่องบินอย่าง เอฟ สิบหก Fighting Falcon นะครับจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ลำ และเครื่องบินแบบ เอฟ ซี เค หนึ่ง นะครับของไต้หวันอีกจำนวน หนึ่งร้อยสาม ลำ นอกจากนี้นะครับพวกเขายังมีเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้านะครับแบบ อี สอง Hawkeye นะครับจำนวน หก ลำ เรียกได้ว่ากองทัพอากาศของไต้หวันนั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับและยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆท่านสนใจนะครับ นั่นก็คือคำถามที่ว่าหากจีนบุกไต้หวันจริง สหรัฐอเมริกานั้นจะช่วยไต้หวันหรือไม่นะครับ ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกานะครับจะไม่ได้บอกตรงๆว่าจะช่วยไต้หวันหรือไม่นะครับ แต่พวกเขานั้นก็ได้มีการนะครับส่งนายทหารเข้าไปฝึกหน่วยรบพิเศษให้กับไต้หวันนะครับ แล้วก็ได้ออกมายอมรับว่ามีทหารของสหรัฐอเมริกานะครับ ได้เข้าไปอยู่ยังเกาะไต้หวันจริงอีกด้วยครับ และเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ก็ได้ออกมาประกาศว่า เขาจะอยู่เคียงข้างไต้หวันอย่างแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าจีนนั้นทำการบุกไต้หวันครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แอดมินก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ติดตามข่าวสารนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้น แอดมินคิดว่าสหรัฐนั้นไม่สามารถที่จะเสียไต้หวันไปได้นะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นได้เบนเข็มนะครับ สมรภูมิมายังอินโดแปซิฟิกอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ในขณะนี้ถ้าเกิดว่าสหรัฐนั้นเสียไต้หวันไป ก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือนะครับของสหรัฐต่อพันธมิตรนะครับ หมดลงไปทันทีครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าสหรัฐจะช่วยไต้หวันหรือไม่เพราะอะไรนะครับ หรือว่าสหรัฐเลือกที่จะเมินเฉยต่อเรื่องนี้เพราะอะไรนะครับ อย่างไรก็ตาม แอดมินก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้และความคิดเห็นต่างๆ ให้สมาชิกภายในช่องของเราได้ช่วยกันวิเคราะห์ในเรื่องนี้ต่อไปด้วยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ คิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ